การฝังเข็ม Acupunture การฝังเข็มเริ่มต้นขึ้นในประเทศจีนเมื่อประมาณ 3,000 ปีที่ผ่านมา ซึ่งได้รับการใช้กันอย่างแพร่หลายในยุโรปตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1900 เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวด แต่การฝังเข็มนั้นยังไม่สามารถอธิบายถึงวิธีการทำงานในทางการแพทย์ได้ว่ามันทำงานยังไง ในเชิงทฤษฎี กล่าวว่า การฝังเข็มทำงานผ่านการเปิดตัวของสารสื่อประสาทของสมอง ซึ่งกำลังได้รับความสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ หลักฐานบางอย่างแสดงให้เห็นว่าการฝังเข็มทำให้เกิดการหลั่งของสารเอนโดรฟินในสมอง ซึ่งร่างกายของเรานั้นสร้างขึ้นเพื่อให้รู้สึกดีหรือช่วยให้รู้สึกเจ็บปวดน้อยลง วิธีการฝังเข็ม การรักษาอาการปวดหรือความเจ็บปวด ผู้ที่จะทำการฝังเข็มจะทำการเลือกตำแหน่งหรือจุดที่จะใช้ในการฝังเข็ม โดยจะเลือกจากตำแหน่งของเส้นประสาทเดียวกันกับส่วนที่ติดกับบริเวณที่มีความเจ็บปวด จุดฝังเข็มที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือจุดที่เรียกว่าโฮกุ ตั้งอยู่บริเวณฐานของนิ้วหัวแม่มือ เนื่องจากนิ้วหัวแม่มือมีจำนวนการเชื่อมต่อไปยังสมองมากที่สุด การรักษา การฝังเข็ม เข็มจะถูกฝังลึกลงไปในกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้ความเจ็บปวดหายไป ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดเป็นระยะเวลานาน อาจใช้วิธีการอื่นๆในการรักษาอาการเจ็บปวด เช่น การรักษาด้วยความร้อน ความหลากหลายของการนวด และเทคนิคการเคลื่อนไหว จัดทำโดย นายวรวิทย์ แวอุมา เลขที่ 61 นักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต ชั้นปีที่ 2 รุ่นที่ 22 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ชัยนาท